คนใกล้ชิดยืนยัน นางเอกหน้าเหวี่ยงเลิกแฟน ใช่คู่รักคู่นี้จริงไหม ไม่ต้องหยุดพักกันเลย ตามสืบกันให้วุ่นไปหมด เมื่อเพจดังปล่อยข่าวลือวันนี้ วันมาฆบูชา นางเอกหน้านิ่ง เขาเลิกกับแฟนหรือยัง กูไม่รู้ แต่วันนี้จะไปเวียนเทียนไหว้พระสวดมนต์ ชาวเน็ตทำงานกันหนักมาก ว่านางเอกหน้านิ่งที่เพิ่งเลิกเงียบกับแฟนหนุ่มเป็นใครกันเนาะ เพราะก่อนหน้านี้หลายคนก็พุ่งเป้าไปที่คู่ของริชชี่-อรเณศ ดีคาบาเลส กับก็อต อิทธิพัทธ์ ยังไม่ทันข้ามคืน หนูริชชี่ก็โพสต์ภาพหวานกับหนุ่มก็อตเป็นการบอกลางๆว่าคู่นี้ฉันยังรักกันดี เหล่านักสืบทำงานกันอย่างต่อเนื่องเมื่อเจ้าของเพจลงข้อมูลเพิ่มเติมในช่องคอมเมนต์ว่า กูใช้คำผิดหรอ อ่ะ หน้าเหวี่ยงก็ได้ งานนี้คำใบ้มากันเพียบ ซึ่งคราวนี้เป้าหมายก็เปลี่ยนไปเป็นนางเอกหน้านิ่งอีกคนนึงที่มีอักษรย่อถูกเอ่ยขึ้นมา ก็คือคู่ของมารีเบรินเนอร์กับพิช กาชัย เพราะคู่นี้หลังๆดูเงียบๆกันไป และยังไร้วี่แววรูปคู่เช่นเคย แต่แล้วผู้สื่อข่าวข่าวบันเทิงออนไลน์แอบกระแสะคนใกล้ชิดมาว่า คู่นี้เขาเลิกเงียบจริงไหม ซึ่งคนใกล้ชิดถึงกับขำแล้วกระซิบกลับมาว่าไม่ใช่แน่นอน เพราะเมื่อวานยังเห็นเขาไปรับประทานอาหารด้วยกันสตรีทอยู่เลย และที่สำคัญแม้จะไร้รูปคู่แต่หนูมารียังลงรูปกับน้องเฟรนช์ฟรายสุนัขสีขาวน่ารักอยู่นะจ๊ะ